สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องทนายศักรินทร์ Family นะครับ ได้เวลาไปออกกำลังกายแล้วนะครับ กำลังวิ่งไปเข้ารามคำแหงนะครับ แดดจ้าเลย ย้อนแสง ก็ผ่าน โรงเรียนบดินทร์นะครับ เนื่องจากว่าไปซื้อ ข้าวมาเมื่อสักครู่นะครับ ข้าวมาที่ ซอยห้าสามนะครับ รามคำแหงห้าสาม ก็ตอนนี้ ผ่านหน้าโรงเรียนบดินทร์นะครับ จะเข้าซอยสี่สามทับหนึ่งสี่ ซอยสี่สามทับหนึ่งก็คืออยู่ข้างหน้าเรานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ผ่านหน้าโรงเรียนบดินทร์ไปทะลุไปรามคำแหงนะครับ ซึ่ง บริเวณ กลางซอยมีการตีเส้นจราจร สีขาวเหลืองสวยงามเลยนะครับ สีเหลืองเกาะกลางถนนสีขาวด้านขอบ ตีเส้นเมื่อคืนนะครับ ตอนที่แอดออกไปเอา เอกสารงานฟ้องคดีนะครับ ที่ร้านขายเอกสารปากซอยนะรามคำแหงแต่ก็ลงคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ คลิปแรก นี่เป็นคลิปที่สองนะครับ เอฟ ซี แวะเข้ามาให้กำลังใจช่องทนายศักรินทร์ Family ด้วยนะครับ นี่คือ sales gallery ของเอ่อ Curve Playground ที่ บริษัท เอส เอ ไว้กำลังจะพัฒนาเป็นคอนโดเนาะแต่ก็มีกลุ่มของ อ่าบ้านทารมไม่เอาคอนโดนะครับ มีการขึ้นป้ายต่อต้าน นี่เป็น เรียกว่าประเพณีปกตินะครับ ของการทำสวร ย่อมมีผู้คัดค้านรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะว่ามีผลกระทบต่อ เรียกว่ากายภาพไม่ว่าจะเป็นทางมลพิษทางเสียงทาง มลพิษ ต่างๆนะครับ ทำให้การ ใช้ชีวิตไม่เป็นปกติสุขเหมือนเดิมนะครับก็มีสิทธิ์คัดค้านนะครับ ตาม กฎหมายสิ่งแวดล้อมนะครับ แต่ผู้ประกอบการหรือผู้เจ้าของโครงการหรือ Owner Project ก็ต้อง อธิบาย ทำแผน สิ่งแวดล้อมให้ เหมาะสมกับ สถานที่นั้นๆนะครับก่อสร้างนะไม่เช่นนั้นแล้วก็จะไม่ผ่านนะครับ เช่นอาจมีการลดจำนวนปริมาณห้องลง ทำสวนหย่อมทำอะไรเพิ่มไม่มี เรียกว่าดูดซับ มลพิษนะครับ หรืออาจจะมีการชดเชยอะไรบางอย่างนะครับ ในแผนสวรมันถึงจะผ่านนะครับ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการนะ ผมว่าเจอมาหลายๆที่ก็เป็นแบบนี้นะครับ สุดท้ายแล้ว ในเมื่อ ผู้ <coughs> ประกอบการลงทุนนะครับ พัฒนา อสังหาเขาก็ ควรที่จะได้ รับสิทธิ์ในการ ก่อสร้างเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะครับ แอดมา <coughs> ให้มาถึงปากซอยแล้วนะครับ นี่ข้างหน้าเป็นแต่รถเยอะเหลือเกิน วันนี้วันเสาร์นะ น่าจะเปิดวิ่งตามปกติ เพราะว่ามีการปิดสนามมาสองวันนะครับ วันนี้น่าจะเปิด นี่ตีเส้นถึงนี้เลย ซี โอเคนะครับ กำลังจะเข้าถนนรามคำแหงแล้วนะครับ อืม มีรถจอดตรงนี้นะครับ อืม ก็ค่อยๆไปนะครับ ไม่รีบ วันนี้วันเสาร์รถไม่เยอะนะครับ ไม่เหมือนวันปกติ รถจะติดขัดนะครับ หน้าราม นี่ถนนหน้ารามคำแหงนะครับ สี่ เนี่ยก็จะมีมอเตอร์ไซค์กลับรถตรงนี้ มีน้ำขัง น้ำเกิดจากอะไรนะ ท่อแตกอีกแล้ว ท่อแตกตรงบริเวณ สะพานลอยนะครับ หน้าราม ตอนนี้ก็ ขับมาเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี ก็มีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งรถเก๋งนะครับ ก็เยอะนะครับ เนี่ยบางคนก็มาตลาดนัดการกีฬาประเทศไทย ซึ่งซึ่งมีตอนเย็นนะครับ มีทุกเย็นยกเว้นวันพุธนะครับ เนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็จะกลับรถเห็นไหมครับ เราต้องระวัง มันจะเฉี่ยวเกิดการเฉี่ยวชนนะ อืมตรงไปนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แวะมาให้กำลังใจนี่ตลาดนัด โอ้ใบไม้บังนะครับ มองไม่เห็น เกาะกลางก็จะปลูกต้นไม้แบบนี้นะครับ นี่เกาะกลางถนนนะครับสี่ วันนี้วันหวยออกนะครับ ก็ มีโชคกับเขาบ้างนะครับ ถูกเลขท้ายห้าสี่หนึ่งใบนะครับลอตเตอรี่ก็ ปกติงวดที่แล้วซื้อศูนย์ห้าสี่ประมาณสี่ห้าใบ คือเป็นเลขที่บ้านต่างจังหวัดนะครับ แต่วันนี้ซื้อแค่ใบเดียวคือไม่เราไม่ทิ้งนะครับ ก็เลยถูกนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ซื้อก็อด อืมมาถึงไฟแดงตรง ซอยมหาดไทยนะครับ เอฟ ซี เขาเรียกว่าซอยมหาดไทย เห็นการรถเยอะมาก มีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้ง โอเคเราจะเปิดไฟกระพริบ เพื่อที่จะเลี้ยวขวานะครับ ตรงนี้ รถติดตรงนี้ เอฟ ซี เพราะว่ารถมันเคลื่อนตัวช้า สนามเปิดแล้วนะครับสนามมีคนวิ่งแล้ว สนามกีฬาคนเดินแล้วนะครับ เมื่อวานปิดวันนี้เดินปกติแล้ว เห็นไหมครับ ข้างในมีคนเดินแล้วนะครับ ให้ดูภาพนะครับ ข้างหน้าเป็นรถเมล์ของกสมกสายสามหกกเล็บสองขีดสี่หนึ่ง หมายเลขรถแปดขีดแปดศูนย์สี่สองห้านะครับปัทวิกรอนุสาวรีย์เขียนไว้นะครับ จริงๆสามหกกไม่ได้วิ่งเส้นนี้นะ สามหกกจะวิ่งเข้าไปยัง เอ่อเขาเรียกว่า เอ่อ ซอยรามคำแหงสามหกไอ้สามเก้าแล้วก็ทะลุไปห้วยขวางถ้าจำไม่ผิดแต่ตอนนี้มีป้ายปัทวิกรอนุสาวรีย์ก็ไม่แน่ใจ นี่มีคนวิ่ง เอฟ ซี นะครับสนามเปิดวันนี้ โอเคนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ เราจะเลี้ยวเข้า เข้าสนามนะครับสวัสดีครับ